สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ 7 นะครับ หลังจากที่พระพจน์และพระสัตรุดทราบข่าวการวิวาห์ของพระราม ก็ออกเดินทางจากเมืองไกยเกษมายังกรุงศรีอยุธยา เพื่อมาสมทบกับท้าวทศรถ เดินทางไปร่วมงานที่เมืองมิถิลา เรื่องราวและภาพต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอเชิญท่านรับชมได้ ณ บัดนี้ สำหรับภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ 7 นี้จะเป็นฉากของกรุงศรีอยุธยานะครับ หลังจากที่เราได้กล่าวถึงเมืองมิถิลาและเมืองไกยเกษไปแล้ว เมื่อขบวนเสด็จของพระพจน์และพระสัตรุดจากกรุงไกยเกษเดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยา ก็เดินผ่านประตูเมืองเพื่อเข้าไปเฝ้าท้าวทศรถผู้เป็นพระราชบิดา ครั้นถึงจึงขึ้นไปเฝ้า พระปิ่นเกล้าบังเกิดเกสี ถวายบังคมคันอัญชุลี คอยฟังภูมิจะบัญชา เมื่อท้าวทศรถเห็นพระโอรสทั้งสองเสด็จมาถึง ก็สั่งการให้เสนาสุมันตัน จัดเตรียมช้างม้าและรถทรง ทั้งเหล่าไพร่พลให้พรั่งพร้อม ให้เลือกสรรเสื้อผ้าแต่งตัวให้งดงาม เตรียมตัวยกขบวนออกเดินทางไปร่วมพิธีมงคล เมื่อนั้นพระพงศ์จักรพรรดินาถา ครั้นสองโอรสเสด็จมา จึงสั่งเสนาสุมันตัน จงเตรียมคชาม้ารถ ทั้งทศโยธาแข็งขัน แต่งตัวประกวดอวดกัน เลือกสรรนุ่งห่มโอฬาร พอวันรุ่งขึ้นก็ออกเดินทาง ให้องค์พระพจน์เป็นทัพหน้า โยธาเพียบพื้นแผ่นดินไหว อันพระสัตรุดวุฒิไกรให้เป็นทัพหลังป้องกัน ท้าวทศรถก็เสด็จไปพร้อมกับพระมเหสีทั้งสามองค์ ล้วนแต่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างงดงาม ทรงสนับเพลาพลอยทับทิมพราย ภูษาล้วนลายเครือขด พระวรนาถยอดอนงค์ทรงยศ ทรงพื้นทองหมดทั้งสามองค์ ภาพนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสำนวนที่เรามักจะได้ยินกันมา แต่บางทีก็นึกภาพไม่ออกว่าคำว่าราชรถมาเกยนี่เกยในลักษณะไหน ก็คือลักษณะนี้นี่เองนะครับ เนื่องจากว่าราชรถจะสูงมาก ในการขึ้นราชรถพระมหากษัตริย์ก็ไม่ต้องปีนขึ้นไปนะครับ แต่ก็จะมีแท่นสูงๆเดินขึ้นทางบันไดอย่างที่เห็นในภาพ แล้วราชรถก็มาเกย สามารถก้าวขึ้นได้โดยสะดวก ในหลายคลิปที่ผ่านมาในช่องของเราก็จะได้ยินชื่อประตูทางเข้าวัดพระแก้ว ซึ่งจะอยู่บริเวณเกยเสด็จจะมี2ประตู ชื่อว่าประตูเกยเสด็จหน้า และประตูเกยเสด็จหลังนะครับ สำหรับภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องนี้ก็จะมีเนื้อหาไม่มาก แต่มีรายละเอียดงดงาม ซึ่งเมื่อเทียบกับบทพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ฉบับรัชกาลที่ 1 ส่วนนี้ก็จะพรรณนาถึงความงดงามในส่วนต่างๆ อย่างละเอียดลอ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทรงของแต่ละองค์ ขบวนเสด็จ หรือแม้แต่ราชรถก็บรรยายไว้โดยละเอียด ไม่ว่าจะเป็นดุมล้อของราชรถที่ประดับด้วยมรกต ส่วนประกอบต่างๆที่วิจิตรงดงามตระการตา เทียมด้วยม้าสินธพ ซึ่งเป็นม้าชั้นเลิศแห่งลุ่มน้ำสินธุ เทียมสินธพสี่สีกุมุต ขุนรถขับรุดดังจักผัน เครื่องสูงครบสิ่งสลับกัน ธงฉัตรถัดชั้นธงทอง แล้วขบวนเสร็จอันยิ่งใหญ่อลังการก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองมิถิลา ข้ามธารผ่านเนินสิงขร ประทับรอนแรมมาในป่าใหญ่ จึงชวนสามสุดายาใจ ชมพันนกไม้ในไพรวัน เส้นทางก็ต้องข้ามลำธารผ่านป่าเขาลำเนาไพร ท้าวทศรถก็ชี้ชวนมเหสีทั้งสาม ชมนกชมไม้ไปพลาง ซึ่งตรงนี้แต่งไว้อย่างไพเราะ แล้วก็เป็นบทชมนกชมไม้จริงๆ ก็คือในแต่ละบาทก็จะกล่าวถึงนกหนึ่งชนิดกับต้นไม้หนึ่งชนิด นำมาเรียงร้อยกันอย่างสละสลวย แสดงถึงชั้นเชิงลีลาของผู้แต่งนะครับ ซึ่งก็จะขอยกมาอ่านให้ท่านได้ฟังกัน นกหรือไม้หลายชนิดที่กล่าวถึงในนี้เราอาจจะไม่คุ้นหู หรือไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ผมเองก็เข้าไปค้นหาใน Google ก็จึงได้รู้ว่า นกแต่ละชนิดต้นไม้แต่ละอย่างมีลักษณะเป็นยังไง ผมได้แยกสีตัวอักษรไว้เพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเป็นนกก็จะเป็นตัวอักษรสีเหลือง ต้นไม้ก็จะเป็นตัวอักษรสีเขียว เรามาลองฟังกันดูนะครับ กระเหว่าจับกิ่งกระวานร้อง กระทุงทองจับไม้กระทั่งหัน กระลุมพูจู่จับแสลงพัน เขาจับข่อยขันเคียงนาง สาลิกาบินจับกิ่งแก้ว แซงแซวจับโศกไสหาง คณายูงพาฝูงมาจับยาง นกลางจับเลียบเรียงรัน อีลุ้มจับโลดโบยบิน กระทาจับไม้กระถินขัน โนรีจับรักพลอดกัน เบญจวรรณจับว้ารายเรียง กางเขนจับแคแล้วร่อนร้อง ช่างทองจับกระทุ่มส่งเสียง โคกม้าจับโมกมองเมียง นกเอี้ยงจับเอื้องเยื้องกลาย กระตั้วจับกิ่งตะเคียนเต้น นกกระเต็นจับตอต้นขลาย กุลาโห่จับเหียงเรียงราย ว้าจับกอหวายแล้วบินไป เป็นยังไงกันบ้างครับ มีนกและไม้ทั้งหมดกี่ชนิด ผมลองนับดูก็จะมีอย่างละ 20 ชนิดนะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป สำหรับในห้องที่ 7 บรรยากาศของเมืองอยุธยาจะไม่มีภาพของชาวบ้านเดินไปเดินมาให้เห็นกันในห้องนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นภาพทิวทัศน์ธรรมชาติรอบๆเมือง ซึ่งบรรยากาศก็จะเป็นทิวเขา แล้วก็ต้นไม้ที่ออกดอกสะพรั่งหลากหลายสีสัน ทางด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งกว้าง แล้วก็มีทิวเขาเช่นกัน มีลำธารน้ำไหลลงมาจากภูเขา อ้าวมีภาพชาวบ้านอยู่เหมือนกัน กำลังนั่งตกปลากัน มี2คนนะครับ เกือบมองไม่เห็น ก็จบในส่วนของเรื่องราวในภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องที่ 7 เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าขบวนไมตรีก็จะเดินทางไปถึงเมืองมิถิลาแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เราจะกลับไปที่เมืองมิถิลากันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ